ไทยประกันชีวิต นมข้นหวานและนมข้นจืดตราพาเลส ช่วงจำอวดหน้าม่านสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
เอา
โอ
อ้าว้
ย
กลับมาแล้วกลับ
อะไรนักหนาเนี่ย
ไอ้วุ่นวายไปหมดเลยเนี่ย
มาแล้ว จำอวดหน้าม่านมาแล้วครับคุณ
อ้าว
เอามาแล้วนะ
เท่ง
จำอวดหน้าม่านครับสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต มา เรามาดูว่าทางบ้านเขาจะมีเรื่องทุกข์ร้อนใจอะไรมาแจ้งความเอาจำอวดหน้าม่านครับ
เออ เออเออ สวัสดีครับท่านแล้วก็เปิดทำการและในทันใด มีเรื่องอะไรมาหาตำรวจก่อน แล้วก็จะผ่อนแล้วก็จะคลายผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกคนรับใช้ประชาชนก็ทุกคนไป เออสุขเถิดชาวประชาตำรวจอย่างข้าจะคุมภัย
เอิงเอิงเอยช่วยด้วยช่วยด้วย
เรื่องนี้ผมช่วยคุณไม่ได้
โอ้ยจะรีบปฏิเสธทำไมล่ะยังไม่ได้บอกว่าจะให้ช่วยอะไรเออ
เออ เอออ่ะ
จะรีบอะไรนักหนายังมีเวลาอีกตั้งมากมาย
มีเรื่องอะไรก็ว่ามา
เอาก็บอกว่ายังนึกไม่ได้โอ้ ไม่รู้เรื่อง
ยังนึกไม่ได้งั้น ก็เชิญพักผ่อนเออเชิญนั่งก่อนก็ได้นั่งก่อน
อะไรนะ ลุกสิ
นั่งก่อน
ลุกสิ
นั่งก่อน
ลุกสิ
จะให้ลุกทำไม
เอ อฉันจะได้นั่งก่อนแล้วแกก็ย้อนกลับมานั่งใหม่
ให้ฉันย้อนมานั่งใหม่
จ้า
มีเรื่องอะไรก็ให้บอกมา
เอาก็บอกว่ายังนึกไม่ได้เออ
ถ้ายังนึกไม่ได้ก็เดี๋ยวจะโดนถีบ
ว่าแล้วก็รีบนึกออกทันใดคือบ้านผมโดนโปนโจร
อะอะไรนะ
เอ้ย
อะว่ามา
คือบ้านผมโดนโปนโจร
มันยังไง โดนจน
เออเออ
เป็นเรื่องอะไรบอกสักนิด ห้ามพูดผิดอีกรู้ไหม
ฮะ
ถ้าหากพูดผิดเดี๋ยวจะโดนถีบ
ว่าแล้วก็รีบพูดถูกทันใด
เออเอามามา
คือบ้านผมโดนโจรปล้น
อ่ามันมากี่คนจำได้ไหม
มันมามากกว่าหนึ่งคนแต่น้อยกว่าสามคนไม่รู้ว่าเท่าไหร่
เอาไงเนี่ย
เออประมาณว่ามาสองคน
เออ
มันมืดซะจนผมนับไม่ได้เออ
เอาเป็นว่ามาสองคน
ครับ
แล้วไอ้โจรมันเอาอะไรไป
โอ้มันเอาทีวีแล้วไปหนึ่งเครื่อง
ทีวีเครื่อง
นี่ผมยังเคืองมันไม่หาย
ทีวีนะกี่นิ้วไอ้ที่โจรมันหิวเจ้านะเอาไป
อ๋อทีวียี่สิบนิ้ว
มันหิวไปทุกนิ้วเลยใช่ไหม
เอ้ยมันน่าจะเอาไว้ก่อนทีวีมันน่าจะเอาไว้ก่อนไอ้ผมก็ติดละครไม่รู้จะทำยังไง
อ่ะ เออเออ งอเหรอ
คืนนี้ละครก็เป็นตอนจบท่านตำรวจที่เคารพช่วยหน่อยได้ไหม
เออว่าไง
ช่วยไปจับไอ้โจรให้ได้ก่อนก่อนที่ละครจะเล่นได้ไหมพระเอกนางเอกจะได้กันก็หรือเปล่าไม่รู้แล้วคืนนี้ผมจะไปดูบ้านใคร
โอ้โห เอาแล้วล่ะครับเออกลิ้ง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  กลิ้ง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยโอ้โหแกจะรับทำไมนี่เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นี่ก็สุ่มสี่สุ่มห้าไปได้
ครับ
เออจะขับทำไมเนี่ย ฮัลโหล อ่ะฮัลโหลมีเรื่องอะไรเหรอ อ๋อมีเรื่องอะไรหรืออ๋อนักโทษที่ชื่อสมชายอ๋อนักโทษที่ชื่อสมชาย ตัดสินแล้วติดคุกสามปี อายุที่นี่ไม่นานเท่าไหร่ ติดอยู่สองเดือนก็เห็นว่าเพื่อนเขาชวนไป อ๋อ เขาเขียนใบลาเขาบอกว่าจะไปทำนาเมื่อตอนสายๆอ่ะ
นั่น
เออทำนาเสร็จสับเดี๋ยวเขาจะกลับมาติดคุกใหม่
อ๋อ ติดคุกแล้วเขาก็ลาไปทำนาได้ด้วยหรือไงแหม อย่างนี้ละมันน่าติด ทำไมเราคิดไม่ได้ ท่านตำรวจครับถ้าผมอยากจะติดแทงคนมิดมีดมันจะติดได้ไหม
อ่ะอ่ะฮัลโหลแค่นี้นะ คุณมามีเรื่องอะไร
อ้าวผมมาแจ้งความ
อ๋อเดี๋ยวจะตามจับขโมยให้
ครับ
สวัสดีคุณตำรวจ
โอ้โหสวัสดี
ฉันมีเรื่องปวดหัวใจ
มีเรื่องอะไรบอกมาสักนิด
ไอ้โรคจิตน่ะมันแอบถ่าย
อ๋ออะไร
ไอ้โรคจิตน่ะมันแอบถ่าย
เออเออเออ
มันมาแอบถ่ายใต้กระโปรง มันมาแอบถ่ายใต้กระโปรงตอนหนูกงโคงมันก็แอบถ่าย
เอาคงอ่ะ
เพื่อนๆของหนูก็โดนเพื่อนผู้หญิงหลายคนแล้วก็โดนถ่าย
โอ้
มันถ่ายคนโน้นถ่ายคนนี้ถ่ายคนโน้นถ่ายคนนี้
อ่า
มันชอบดูสีกางเกงใน
โอ้โรคจิตเว้ย
หนูเลยรู้ทัน วันนั้นหนูเลยไม่นุ่งกางเกงใน
โอ้
เพราะมันถ่ายมันก็ไม่เห็นสี
อ๋อพอมันถ่าย
ไม่เห็นสี
โอ้
มันเห็นแต่ สะใจสะใจ
โอ้ยชอบใจเว้ย
เฮ้ย
เอ้ เออจำหน้าคนถ่ายได้หรือเปล่า
หนูจำเขาโครงหน้ามันได้
เออว่ามาว่ามา
ไอ้ผู้ร้ายคนนี้
เออ
ไอ้ผู้ร้ายคนนี้ ตามันตีตีจมูกใหญ่ๆ
อ๋อ
มันชอบใส่แว่นตาวันนั้นมันก็ใส่มาหนูจำได้
แล้วมีอะไร
มีพวงกุญแจอย่างกับหางหมาหน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออ
มีสร้อยงาช้าง
เออ
นาฬิกาก็ยังเรือนใหญ่ๆอะ
อ๋อเอ๊ะรูปร่างทำไมเหมือนคนนี้
เฮ้ย
เออ ไอ้นี่แหละใช่
โอ้ย
คุณตำรวจจับมันเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นี่แกมายังไง
อ๋อ
ผมจะมาแจ้งความ
อ๋อเดี๋ยวจะตามจับโจรให้
ครับ
คุณเป็นใคร
ผมชื่อไอ้แสง
เฮ้ยคุณเป็นใคร
ก็ผมชื่อไอ้แสงไอ้คนที่แทงเขาตาย
เอชา เอชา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 หน่อยแม่
มาดิมามาดิมา มาดิไหน
ไม่ต้อง
จำหน้าได้เหรอมาจำหน้าได้เหรอ
ถามว่าจำได้ไหมไปมองเขาก่อนแล้วถึงร้อง
ฮะ
มาเจอกันพอดีเลยเนาะ
มาตรวจอุปกรณ์แล้วมาลองตาม
เออ
เอาถ้าเป็นคนผิดมา
ใช่ใช่ไอ้นี่แหละ
ใช่เปล่าเอาละครับ
โอ้ย ถูกผู้ชายแอบถ่ายรูป
ใต้กระโปรงใต้
ต้องระวังต้องระวัง
อ๋อ
กระโปรงไง อ้าวพบกับพวกเราได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับคุณพระช่วยสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ